คืนหนึ่งในฤดูฝน อากาศมืดครึ้มและเงียบสงัด จนสามารถได้ยินเสียงฝนตกบนหลังคาอย่างชัดเจน น้ำเสียงของความเงียบนำพาหญิงสาวชื่อนาวา เข้าสู่คืนที่แปลกประหลาดนาวา เพิ่งย้ายเข้ามาในบ้านหลังเก่าแก่ที่ตกทอดจากคุณยายของเธอ แต่ความแปลกประหลาดเริ่มขึ้น เมื่อเธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นธูปที่ลอยมาในห้องนอนของเธอ ในตอนแรก นาวาคิดว่าอาจเป็นแค่กลิ่นจากบ้านใกล้เคียง หรืออาจจะเป็นเพราะภูมิปัญญาโบราณของคุณยาย ที่เคยชอบจุดธูปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ยิ่งเวลาผ่านไป กลิ่นธูปกลับมาเป็นประจำทุกคืน โดยเฉพาะในเวลาตีสองช่วงเวลาที่มักเงียบสงัดที่สุด คืนหนึ่งนาวาไม่ทนอีกต่อไป เธอตัดสินใจตามหันต่อของกลิ่นนั้น เธอเดินไปที่ห้องนอนและเปิดไฟความมืด และความลึกลับเริ่มสัมผัสที่ผิวหนัง ขณะเธอเดินไปสู่ห้องน้ำตรงนั้น เธอมองเห็นเงาเล็กๆอยู่ที่มุมห้องทุกอย่างเงียบ งั้นแต่ใจนาวาสั่นระรัว ใครอยู่ที่นั้นเสียงของเธอสั่นเครือ แต่ไม่มีคำตอบใดๆกลับมา สิ่งที่มีเพียงคือกลิ่นธูปที่เข้มข้นขึ้น เธอหันหลังจะหนี แต่เมื่อหันกลับไป เธอก็เห็นหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้าดวงตาของหญิงสาวปองประกายเหมือนไฟนรก ความกลัวทำให้ใจนาวาแทบหยุดเต้น หญิงสาวยิ้มให้เธอบอกว่า ขอโทษที่ทำให้ตกใจข้ามาที่นี่ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวในอดีต ข้าต้องการให้เจ้ารู้ว่าบ้านนี้ยังมีวิญญาณที่เฝ้ารออยู่ กลิ่นธูปเริ่มจางหายไป และความเย็นลอยเข้ามาแทนที่ หลังจากคืนที่น่ากลัวนั้น นาวาได้เรียนรู้ว่า บ้านหลังนี้มีเรื่องราวของความรักและความสูญเสียที่ถูกซ่อนไว้ เธอไม่เพียงแต่ได้รบกวนความสงบของอดีต แต่ยังได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน และทำให้เธอเข้าใจถึงการสื่อสารข้ามเวลาและโลก ทั้งที่เป็นเรื่องที่น่ากลัว ใจของเธอก็กลับรู้สึกอบอุ่นขึ้น เมื่อได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของวิญญาณที่สงบสุขมาเป็นเวลานาน